หล่อมากแต้ว ณฐพรเปิดตัวบอดี้การ์ดงานดีใครเห็นเป็นต้องเขินแต้ว ณฐพรเปิดตัวคุณบอดี้การ์ดที่แท้คือแฟนหนุ่มไฮโซณัยแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมความหล่อหน้าตาเหมือนกันเชื่อนี่แหละรักแท้อีกหนึ่งซุปตาสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยสำหรับแต้ว ณฐพรเตมีรักโดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานด้านอื่นๆของเธอจำนวนมากซึ่งวันนี้ 2 กุมภาพันธ์ 66 เธอได้ออกงานอีเวนต์โดยมีบอดี้การ์ดสุดหล่อดูแลไม่ห่างไม่ใช่ใครนั่นก็คือไฮโซณัย ประณัยพรประภานั่นเองค่ะโดยสาวแต้วโพสต์ภาพลงอินสตาแกรม @แต้วแวว_ณฐพรเป็นภาพคู่และระบุแคปชั่นบอกว่า with คุณบอดี้การ์ด thank you นะคะว1เรียกว2ทีมแต้วทีมแต้ว keep cool ด้วยค่ะทีมแต้วท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และชมความสวยความหล่อของคุณบอดี้การ์ดคนนี้และต่างเห็นตรงกันว่าหน้าเหมือนกันมากๆอีกด้วยจ้า